แต่ละท่าครับก็มีความยากง่ายของมันครับอาศัยความเข้าใจของเราครับเพราะว่ามันต้องใช้ร่างกายทุกส่วนครับตอนเด็กๆก็ได้ที่1 Amateur ครับของประเทศไทยมาครับรุ่นเด็กในเอเชียเคยไปได้ที่3ที่มาเลครับ ครับสวัสดีครับชื่อฉัตรชัย ปูพรมครับอายุ32ปีครับตอนนี้เป็นพนักงานบริษัทเอกชนครับที่ชอบเล่นสเก็ตก็คือมันมีความท้าทายครับเจ็บตัวบ้างครับมันมีอุปสรรคหลายอย่างครับที่ต้องให้เราชนะมันครับ ตอนที่มาเล่นสเก็ตตอนเด็กก็คือมีเพื่อนพี่ชายเอาสเก็ตบอร์ดมาโชว์ครับแล้วก็ให้ลองเล่นครับแล้วพอเราลองเล่นเนี่ยมันก็เริ่มสนุกครับก็เล่นตั้งแต่อายุ14ครับก็น่าจะ20กว่าปีแล้วครับตอนแรกมันก็จะเป็นแค่ไถสเก็ตบอร์ดอย่างเดียวแต่เขาก็ให้ลองฝึกท่ามีกระโดดมีไต่ราวเหล็กเราไม่คิดว่ามันจะกระโดดได้คิดว่ามันไถได้อย่างเดียวตอนแรกแต่พอมันกระโดดได้ก็เริ่มสนุกมันฟินแต่ละท่าครับก็มีความยากง่ายของมันครับอาศัยความเข้าใจของเราครับเพราะว่ามันต้องใช้ร่างกายทุกส่วนครับด้วยที่เรามี basic ที่ดีด้วยครับมันก็เลยทำให้ฝึกท่าใหม่ๆไม่ยากเท่าไหร่ครับประสบการณ์ครับที่เคยเล่นสเก็ตบอร์ดมาก็ไปแข่งในกรุงเทพครับตอนเด็กๆก็ได้ที่1 Amateur ครับของประเทศไทยมาครับแล้วก็มี Junior ครับรุ่นเด็กในเอเชียเคยไปได้ที่3ที่มาเลครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่ park moon eyes นะครับเดี๋ยวผมจะไปประกอบสเก็ตบอร์ดครับเดี๋ยวเราก็ไปลองเล่นกันครับ ตอนแรกที่เล่นสเก็ตก็จะเป็นแนว street ครับส่วน park เนี่ยเพิ่งเริ่มมาเล่นตอนพวกงานแข่งต่างๆครับแล้วก็เล่นมาเรื่อยตอนนี้ครับสเก็ตบอร์ดที่มีเล่นก็มีหลายประเภทครับมีทั้งสเก็ตบอร์ดทั้งเซิร์ฟสเก็ตทั้ง longboard ครับเคยลองเล่นเซิร์ฟสเก็ตอยู่ครับอารมณ์จะไถอย่างเดียวครับใช้ speed มีบิดเอวแต่ว่ามันจะต่างกับสเก็ตบอร์ดที่แบบเริ่มมีอุปกรณ์ในพวกราวเหล็กหรือ fun box อะไรพวกนี้ครับเราต้องไปไต่ท่าขึ้นราวเหล็กหรือว่ามีการกระโดดพลิกหมุนแผ่นอะไรเงี้ยครับเข้าอุปกรณ์อุบัติเหตุครับที่เคยมีมาก็เคยทั้งแขนหักขาหักครับอาจจะเป็นกีฬาที่เล่นแล้วรู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงครับก็เลยยังเล่นต่อ รถที่เคยใช้นะครับก็มี Evo X ครับแล้วก็มี Toyota 86 ครับแล้วส่วน FK คันนี้ครับที่แต่งไปก็มีพวกท่ออินเตอร์ท่อไอเสียครับเซตระบบช่วงล่างครับใส่โช้คเดิมสปริงแต่งครับล้อที่ใช้อยู่ตอนนี้ครับก็เป็นล้อ Lenso ครับ Jaeger Ventus ครับล้อ Jaeger Ventus สวยครับรูปทรงดีแข็งแรงครับใส่ด้วยยาง Lenso D1 CS ครับขนาด 235 40 18 ครับใช้รถคันนี้เป็นหลักครับขับไปออกกำลังกายขับไปเที่ยวครับจากที่ใช้มาครับก็ขับนุ่มสบายครับไปที่ไหนก็ได้ครับทางขรุขระก็ยังนุ่มอยู่ครับเสียงของยางก็เงียบเวลาขับครับเงียบมากครับแล้วก็เกาะถนนดีครับ ที่ Moon Eye ครับก็จะมี shop ขายของอุปกรณ์สเก็ตบอร์ดทั้งหมดครับพวก accessory หรือว่าพวกเสื้อผ้าครับของแบรนด์ Moon Eye ด้วยครับสอนการเล่นสเก็ตให้สำหรับเด็กหัดเล่นใหม่ด้วยครับส่วนเบอร์ติดต่อนะครับของที่ร้านครับก็จะเป็น 0636262929 นะครับติดต่อทางที่ร้านได้เลยครับ